โลภโลภโกรธหลงทำให้โง่ลง มันเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนทุกคน
รู้สึกว่ามาที่นี่มีสาระทางธรรมมากทางของเขาก่อน
เชิญครับ
อ้าวปีเดียวกันเลย
อ๋อครับ
สองสี่เก้าสอง
อ๋อครับผมนึกว่า จะคนอ่อนกว่าผมหน่อย ของของถวาย
นี่นะ
สองหนึ่ง คุณกุฏิเก่าไฟไหม้อะ
อืม เพราะเป็นวันวิสาขะ เด็กมัน วิ่งมาเล่น เป็นแผล
น่าห่วงก็คือ
เออสายมูมาแรงมาก
เอ่อ
มาแรง
ลูกติดยา แม่ติดหวย พ่อติดเหล้า
อันนี้น่า
ไม่ มัน ทำให้ ความสามารถในการ ถ้าเพิ่มผลผลิตทางเศรษฐกิจ
ยากเพิ่มยากเพิ่มเพิ่มยาก
ก็
เพิ่มยากเลยถ้าหากว่าเมื่อก่อนหลวงพ่อพุทธทาสเคยบอกว่าศีลธรรมไม่กลับมาเนี่ย
นี่นั่งนั่งคิดกันว่าแล้วก็ หลายวัด ก็ไปเน้นมู ไม่ได้เน้นธรรมะของพระพุทธเจ้าเลย
อืม
เห็นเห็นเห็นแล้ว อย่าง ผมเนี่ยเมื่อก่อนไม่รู้จักพระพุทธเจ้า
อืม
ตอนก่อนเข้ามาเป็นนักการเมือง ก็ มีลูกศิษย์พระพุทธทาส มาพบแล้วก็อยากให้ผม พูดเรื่อง ธรรมะต่างๆเลย
โอ้
ก็ให้เอาหนังสือพระพุทธทาสมาให้อ่าน พอดีช่วงนั้นผมเป็น
มีเล่มใหญ่สี่ห้าร้อยหน้า
มีหลายอย่างหลายเล่มอันตรายเรื่องตัวกู ป่วยสี่สิบหกวันได้หนังสือเล่มนี้ มีท่านเองลายมือท่านเอง
อืม
แล้วท่านบอกว่าถ้าท่านปฏิรูปอักษรดูให้เป็นพระ อะไรเงี้ย
เนี่ยไอ้คำที่ท่านพูด
โลภโลภโกรธหลงทำให้โง่ลง มันเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนทุกคน
เอามาเลยไปแอลมีกรอบมีกรอบ จู่ๆก็มา รู้ล่วงหน้าแค่สิบนาทีอะไรอย่างนี้ท่านก็เคยมาวัดนี้ไม่ต่ำกว่าสองสามครั้งแล้วเมื่อตอนเป็นนายกรุ่นแรกครั้งแรก แล้วก็มาคราวนี้เนี่ยนำมาทึ่งหรืออัศจรรย์แปลกใจอย่าง ว่าทำไมพูดเรื่องธรรมะมากเหลือเกิน ทางบ้านเมืองไม่ได้พูดอะไรพูดแต่เรื่องธรรมะถามว่าเอ๊ะไปรู้ยังไงอย่างนี้พูดอย่างนี้ได้ไง ตอนไปอยู่ต่างประเทศ มีคนเอาหนังสือหลวงพ่อพุทธทาสให้ไปหลายเล่ม ก็เลย ไปรู้อะไรต่ออะไรต่ออะไร แบบนี้โดยเฉพาะเป็นห่วงเรื่องศีลธรรม แล้วก็ พูดในทำนองว่าพระเราก็หลงสายมู นิยมสายปลุกเสกอะไรนี้ รู้สึกว่ามาที่นี้ มีสาระทางธรรมมาก ตามหัวเขาก่อนๆ
มีให้มอบมีมอบเงินช่วยเหลือมีอะไร
ประมาณสองแสนที่สองหมื่น เราได้สองแสน
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ